ซาลาเปาอันนี้ของข้าของข้า กลิ่นหอมดีจริงๆ คนดีย่อมมีชีวิตที่ปลอดภัยขอรับ ลูกชายข้า ร่องรอยของการถูกลุมด้วยมือสกปรกผิวที่ขาวและเนื้อนุ่ม แกล้งทำเป็นสงบเยือกเย็น ผู้ลี้ภัยและขอทานคือภัยร้ายสำคัญที่ซ่อนเร้นต่อความมั่นคงของบ้านเมืองของราชวงศ์หมิงข้าต้องช่วยเหลือคนยากไร้หากมีโอกาส เราเคยเห็นคนอวดดีมามาก แต่ไม่เคยเห็นใครมาร้านริมทางแล้วมาอวดเลย เดี๋ยวก่อนทำไมเธอถึงหน้าแดง พี่เกาขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของท่านโปรดรับสิ่งนี้ไว้เถอะ ข้อ ขอข้อ ไม่เอาไม่เอาท่านเอากลับไปเถอะ หยุย เอ๋ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งแต่ไม่โลภเงิน พวกเขาคือพนักงานที่ผู้ประกอบการอย่างเรารักมากที่สุดหากเขาทำงานหนักและไม่ขอขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วเจ้าเป็นของข้า ข้าต้องเรียนรู้บทเรียนอีกเยอะสำหรับคนอย่างกาวูการให้เงินเขาโดยพลการก็เท่ากับการดูถูกเขา ลูกชายข้า หือ มาด่าข้าเหมือนพายุแบบนี้อย่าสงสารข้าเลยการดูถูกครั้งหนึ่งไม่เคยน้อยเกินไปและการดูถูกนับพันครั้งก็ไม่เคยมากเกินไป น่าจะเป็นที่นี่ใช่ไหมเป็นไปได้ข้าก็ว่าอย่างนั้น เจ้าเป็นใครโผล่หัวมาที่หน้าประตูบ้านข้าทำไมอาจ้า อ้าวพี่ใหญ่นี่เอง ท่านลุงกับพี่เชิญเข้ามานั่งก่อนขอรับ โซ่เจิ้งข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะอยู่ในบ้านที่พังเช่นนี้ นี่ข้าไม่ได้ว่าเจ้าหรอกนะแต่เป็นการดีกว่าที่จะล้มเลิกการสอบที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วหาทางปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของเจ้า ข้าได้ลงทะเบียนเรียนที่สำนักกัวจือเจี้ยนเพื่อเตรียมสอบแล้วนะสิข้าก็รู้จักเจ้าดีเหมือนกันนะมันไม่มีประโยชน์หรอก ให้ตายสิลุงก็ว่าเอาว่าเอาข้ายังหวังให้พ่อได้เป็นข้าราชการอยู่นะ ดูชีวิตแกสิมันน่าหดหู่เกินไป ท่านลุงขอรับท่านพักที่บ้านป้าไม่ดีกว่าหรือขอรับ